เชียร์เล่าเมื่อวานไปแล้วเนาะแล้วก็คือแค่จะบอกว่าสำหรับเชียร์เชียร์ลดอะกล่องแรกอะเชียร์ไม่ลง อันนี้คือเราเล่าแบบตรงไปตรงมานะ กล่องแรกอะไม่ลงเลยสิบซองอะไม่ลง หมายถึงน้ำหนักนะ แต่เรารู้สึกว่ากางเกงเราหลวมขึ้น แต่เราก็งงว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเรากางเกงหลวมแล้วว่ะแต่พอไปชั่งน้ำหนัก น้ำหนักไม่เปลี่ยน เราก็ตกใจทำไมน้ำหนักไม่เปลี่ยนวะอะไรเงี้ย แต่พอหลังจากนั้นไปอะค่ะ เชียร์ทานต่อประมาณเดือนหนึ่งเดือนแรกเชียร์ลดไปสี่โล ทานวันละซองค่ะพี่หนึ่งกล่องลดกี่โล อันนี้มันแล้วแต่คนมากเลยนะคะ อย่างกรณีคุณแม่หลังคลอดท่านหนึ่งอะค่ะ คือเขาเคยเดินมาบอกเชียร์นะคะว่าเขากินกล่องแรกอะเขาลงไปสามโล แต่อย่างที่เชียร์บอกนะ ตัวเชียร์ตอนกล่องแรกเชียร์ไม่ลดเลยนะ แต่เรารู้สึกว่าไซส์กางเกงอะมันมันหลวมขึ้นมันเปลี่ยน อันนี้ฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่คนด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เชียร์จะยืนยันให้ให้รู้สึกดีและมั่นใจได้อย่างหนึ่งคือ อันเนี้ยหนึ่งเลยปลอดภัยแน่นอน ไม่มียาแน่นอน นี่คนคนนี้เป็นผู้ชายเขาก็กินนะ
กินได้
ที่อยากกินเพราะอะไรคะเล่าสิ
ก็บอกเออสมมติไอตัวเนี่ยไอตัวสีกล่องสีชมพูเนี่ยถ้าสมมติว่าวันไหนเรากินแบบของที่มีของหวานหรือว่าโซเดียมเยอะๆอ่าถ้ากินแบบพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ เพราะตัวนี้มันช่วยลดบวม อืมโซเดียมเยอะ
ก็เนี่ยลดบวมแล้วก็มันก็เห็นผล
อ่า
คือรู้สึกเลยว่าวันสอง
เรียกอย่าสั่นเยอะนะ
ภายในวันสองวันเนี่ย
อ่า
มันก็จะรู้สึกว่าอารมณ์บวมน้อยลง
เฮ้ย อันนี้เล่าให้ฟัง อันนี้ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อ เอ่ยชื่อน้องที่เป็น host ในโอช้อปปิ้งท่านหนึ่งชื่อน้องลี่เล้ง น้องลี่เล้งเนี่ยนะคะ คือขายชาเม่กันมานานแล้วเวลาขายอ่ะคือพูดตามตรงนะ คือ host เขาก็จะมีเอาไปกินก่อน หรือแบบเวลาเราขายเสร็จเนี่ยเราก็จะให้เขาเหมือนเป็น gift อะค่ะ เพราะว่าเขาช่วยเราขาย
อืม
ลี่เล้งอะเป็นคนที่ผอมมาก ผอมอยู่แล้ว แต่เขาอะมีปัญหาเรื่องเวลาเขากินส้มตำหรือกินปลาร้าวันรุ่งขึ้นเขาจะหน้าบวม
อ่า
แต่เขามาบอกเชียร์เลยว่าพี่เชียร์ตัวเนี้ยของพี่แน่จริงอะเพราะว่าลี่อะกินส้มตำกินอะไรตอนดึก
อ่า
แล้วตื่นเช้ามาหน้าลี่ไม่บวม เพราะเขาเป็นคนไม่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 อ้วนเลยที่ยักษ์เขาเป็นคนผอมแบบผอมมาก
อ่าแต่ถ้ากินโซเดียมเยอะๆมันก็จะบวม
แต่กินใช่แล้วมันบวมน้ำแต่เขาบอกว่าเขากินตัวนี้มันไม่บวมจริงๆ คือจะบอกว่าอาหารบ้านเรามันรสจัดอะค่ะ คือทั้งหวานทั้งเค็มอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยหนึ่งเลยมันจะช่วยทานวันละซองค่ะ แต่ถ้าน้ำหนักตัวแบบ let's say ว่าเก้าสิบ up อะกินสองซองได้ คือมันจะมีทั้งตัว Hunger Race ในการช่วยคุมหิว แล้วก็มี Seven Sugar Stop อะค่ะ อืม